เชลเนาะแม่ค้าเนาะ เอาเชลนี้ก่อนก็ได้แม่ค้า
ก่อนเนาะ
มา
นะใช่
นาคป่ากลายนะครับเพื่อนๆมาครับ EP ที่2ครับไม้ มงคลครับเสน่ห์จันทร์ต่างๆครับอันนี้เป็นไม้มาใหม่หมดนะ เรามาดู EP ที่1นะครับก็จะเป็น นี่นะครับอโคนิมา ไม่น่าเชื่อไหมค้าขายจนหมดครับอันนี้มาใหม่หมดนะอโคนิมานี่ อยู่ใน EP ที่1นะครับ นี่ เดี๋ยวเรามาดู EP ที่2ก็จะเป็น พวกนี่นะครับ เสน่ห์จันทร์แล้วก็ ไม้ด่างนะครับเพื่อนๆต้นนี้จะเป็นของมาใหม่หมดนะเพื่อนๆมา เดี๋ยวเราเจอแม่ค้าคนเดิมแม่ค้าสวัสดีอีกรอบหนึ่งสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แนะนำตัวอีกรอบหนึ่งเผื่อใครไม่ได้ดู EP ที่1
ค่ะร้านทรัพย์ทวีพันไม้นะคะ
อยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะเพื่อนๆนี่นะครับ
ค่ะ ค่ะเมืองบุรีรัมย์ค่ะร้านที่สองสายมือค่ะ
ร้านที่2 สายมือทรัพย์ทวีพันไม้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เปิดทุกวันนะครับ
เปิดทุกวันนะคะ8 โมงเช้าถึง6 โมงเย็นเนาะ
มีส่งทั่วประเทศนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ
ส่งทั่วประเทศใช่ค่ะใช่
มา เดี๋ยวก่อน
เริ่มจาก
เชล
นี่
ไอ้นี่มาหมดมาใหม่หมดนะเพื่อนๆ2เชล3เชลเนาะแม่ค้าเนาะ เอาเชลนี้ก่อนก็ได้แม่ค้า
ก่อนเนาะ
มา
อันนี้อ่ะ เฟิร์นหัวใจก้านดำแม่ค้าได้มาแค่สองกระถาง
อันนี้มาใหม่หมดนะเพื่อนๆ
ค่ะ
อันเก่าขายไปหมดแล้วนะ
ขายไปหมดแล้ว
ขายไปหมดแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นอันใหม่มา
ใช่
เฟิร์นหัวใจก้านดำเฟิร์นหัวใจก้านดำ
ดำ ค่ะ250 บาท
210 บาทเนี่ยเพื่อนๆดูความสวยงามมันจะเป็น
ก็
ใบเขาไอเนี่ยสวยมากเลย
ค่ะ
เป็นร่างสามแล้วมั้งเนี่ย
เฟิร์นหัวใจก้านดำ
เพื่อนๆนี่เป็นรูปเหมือนรูปดาวเลยก้านก็จะเป็นสีดำครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่ แม่ค้า
เท่าไหร่
เหมาไปถางนะคะ250
250 บาท
ใช่ค่ะ
สวยงามจริงเพื่อนๆนี่
250
มีอยู่2กระถางนะครับ
ใช่ใช่สองกระถาง
แม่ค้าปลากระเบน
ปากกระเบนปากกระเบน
ใครที่กำลังตามหาปลากระเบนมี1ต้น
หนึ่งต้นว่างแค่หนึ่งต้น
กี่บาท
อ่ะเอาไปสุดต้นสุดท้ายแล้วเนาะอ่ะ200พอ
200 บาทนะครับ
ค่ะ200
นี่หลอดใหม่นะ
ค่ะบอกไหน
ต้นแข็งแรงมากนะเพื่อนๆ200 บาทนะครับ
ค่ะ
ซันโตโซมา
ซันโตโซมา250
ซันโตโซมา ซันโตโซมา250
200
บาทนะครับ
นะคะสอง
นี่ครับ สวยงามเพื่อนๆต้นแข็งแรงมาก
ค่ะ50 บาท
250 บาทครับโอ้เขาจะมีคนเนาะไหมคะเนาะ
ค่ะ ผลไหมอ่ะ
โอ้นี่ ก้านเขา เนาะไหมคะเนาะ
ค่ะ
นี่ครับเพื่อนๆมันเป็นแบบ
เรียกว่าอะไรอ่ะ ค่ะ
ขนๆนะครับเพื่อนๆ
แข็งแรงนะคะแข็งแรงเนาะ จึ๊บ สนิทจัน
เสน่ห์จันทร์นาคนะครับ
200
เสน่ห์จันทร์นาค200 บาท
อันนี้ก็200นะ 200
เพื่อนๆไอ้ต้นนี้ต้นใหญ่กว่าเอาต้นนี้
ใช่ 200เนี่ยมันมีอยู่2กระถาง
อู้ต้นใหญ่มาก
หมดแล้วเนี่ย
อันนี้ล่ะ
200เหมือนกันให้200ดูดิ มันได้มันราคาเดียวกันอ่ะ
ได้มาในราคาเดียวกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้
ใช่ใช่ มันคนละสวนไงแม่ค้าก็ไปเจอทีหลัง
โอ้ตัวนี้ลูก ใบเล็กๆอยู่ข้างล่างเต็มเลย
ใช่ค่ะ
200 บาทต้นใหญ่มากเพื่อนๆ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะเนี่ย
200นะคะ
200 บาทนะครับ
ค่ะเลือกก่อนก็ได้ต้นใหญ่ก่อนเนาะ
นี่ครับ ใครเลือกก่อนก็เอาตัวเล็กไปนะเพื่อนๆให้คนอื่นเขาเลือกทีหลังเอาต้นใหญ่ไป
ค่ะ อันนี้ก็ได้อยู่2ต้น
นี่ก็เสน่ห์จันทร์นาคเหมือนกันเพื่อนๆ
นาคค่ะนี่ได้2ต้น
โอ้ยตัวนี้ลูกเขามาแล้ว
ใช่ใช่ค่ะลูกมาแล้วแต่
เอาต้นนี้เพื่อนๆ
ใบนาคใบแบบ สีสวยอ่ะต้นเล็กอ่ะแต่ใบเขาสวยนะสีเขาสวย
ต้นเล็กใบเขาสวยจริง
ค่ะสีเขาจะสวยไง
เพื่อนๆเอาต้นนี้ดีกว่า
สวยนะสีเขา
มันมีลูกแล้วมันใช้ได้แล้วครับ
สวยอ่ะ ชอบต้นนี้นะ
ราคาเท่ากัน
ใช่ค่ะเขา
ราคาเท่ากันนะครับเพื่อนอยากได้ต้นไหนก็
ค่ะ ค่ะ
แคปหน้าจอบอกแม่ค้านะเพราะมันมี
ใช่ใช่ค่ะ
หลายขนาดเสน่ห์จันเงิน
จันเงิน690แม่ค้าส่งให้ฟรีนะถ้าเป็นจันเงินเนาะ
จันเงินส่งฟรี
อ่ะ
จันเงินส่งฟรีเพื่อนๆ
แม่ค้าส่งให้ฟรีเนาะจันเงิน
เท่าไหร่
690
690ต้นใหญ่มากนะเพื่อนๆ
ค่ะ
ประมาณ40 เซน690ส่งฟรีครับ
ค่ะ
ต้นนี้
เฉพาะจันเงินเนาะที่ส่งแม่ค้าส่งให้ฟรี
ส่งฟรีเฉพาะจันเงินนะครับ
เพราะว่ารอบที่แล้วเราให้ก็ส่งฟรีก็เลยอ่ะส่งฟรีก็ส่งฟรีไปเลยใช่
อ๋อรอบที่แล้วส่งฟรีก็จะส่งฟรีอีกรอบนี้
ใช่ค่ะเดี๋ยวลูกค้าว่า <laughs> ใช่
นี่ครับ 690 นะเพื่อนๆ
ค่ะ
เสน่ห์จันเงินใครที่กำลังสะสมนะครับ
อ่ะอันนี้ได้มาเมื่อวาน
อันนี้ เสน่ห์จันดำโบราณนะครับ
ไหน
ใช่ไหมแม่ฮะ
อันนี้เขาบอกว่า
เขาบอกว่าอะไร
เสน่ห์จันนาคป่ากลายเขาว่าจังสันเด้อ
เสน่ห์จันนาคป่ากลาย เหมือนเตาเกียรติมากเลยเพื่อนๆเหมือนเสน่ห์จันดำโบราณเลย
อืม ค่ะ
แต่ผมว่าเสน่ห์จันดำโบราณแต่เจ้าของสวนบอกว่าอะไรนะ
นาค จันนาคป่ากลายว่าซ่าน
เจ้าของสวนว่าจันนาคป่ากลายเพื่อนๆเอา
ค่ะ ก็เลยลองเอามาดูใช่ไหมถ้าผิดต้องขออภัยเนาะไม่รู้อะไรเหมือนกันหมดเลย
ถ้าผิดก็ ต้องไปว่าเจ้าของสวนนะเพื่อนๆ
<laughs>
อย่ามาว่าแม่ค้าเจ้าของสวนบอกมาอย่างนั้น
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมว่าจะเป็น
อะไรฮะ
จันดำ
จันดำเหรอ
โบราณหรือเตาเกียรติ
โบราณใช่ไหมคะ
ในความคิดผมนะ
ใช่ใช่อ่ะ
เอาตามนี้นะเพื่อนๆมีหนึ่งกระถางแม่ค้ายกมา
ตามนี้เนาะ ค่ะ มีกระถาง ปึ๊บใหญ่มาก
นี่
ค่ะ
เอาตามนี้นะเพื่อนๆ
ค่ะ
แม่ค้าได้มาในนามเสน่ห์จันทร์
หน้าปลาใช่
นาคป่ากลายนะครับเพื่อนๆกี่บาท
ค่ะ อันนี้อยู่ที่420
420 บาทนะครับมีหนึ่งกระถาง
อ๋อไม่ใช่390
390 บาทนะครับเพื่อนๆ
โทษที
ถูกไหมแม่ค้า
ค่ะถูกแล้ว
พูดอีกรอบหนึ่งน่าจะลดได้อีกนะ
ค่ะ <laughs> 390
อ๋อมันกลายใบนี้เนาะ
ค่ะ หนูว่ามันสวยไงก็เลยเอามา
390นะครับเพื่อน
ค่ะ 390ใหญ่นะคะใหญ่อยู่นะ
ๆนี่ครับ
แข็งแรงมาก
น่าจะขายได้อยู่ต้นนี้
เนาะ
มันมีความสวยงามนะครับ
นี่ว่านพญาเต่า
โอ้ไอตัวนี้แปลกมากเพื่อนๆ
พญาเต่านะคะ สวยถ้าใครทำ
เขาเป็นว่านพญาเต่าเพื่อนๆ
ค่ะว่าน มงคลว่านโบราณเนาะหายากมากพี่หนูไปเจอมา
โอ้ นี่ไอ้ลำต้นเขานี่ เพื่อนๆดูไอ้นี่นะ ไอ้ที่ดำๆนะ
จุดไป ค่ะ
มันไม่ใช่สีมาแต้มนะเพื่อนมันเป็นลำต้นของเขา
<laughs> ค่ะ
โอ้แปลกมากเลยเพื่อนๆว่านพญาเต่า
ค่ะ หายากมากพี่
เพื่อนๆไอ้ตัวเนี้ย
อันนี้ไม่ใช่ว่าดินเอ๊ะทำไมดินมันน้อยเขาบอกว่าต้องโชว์หลังเต่าด้วยอย่างนี้
ไหน
รากเขาจะเหมือน ต้นแก้วมรกตไอ้กวักมรกตอ่ะมันจะมีแบบโชว์รากโชว์อะไรขึ้นมาใช่ใช่ค่ะอันนี้ไม่ค่ะเนาะ
อ๋อโชโคดของเขาใช่ไหม ว่า
<laughs>
ไอ้ตัวเนี้ยแปลกมากเลยใครที่กำลังสะสมว่านนะ
ค่ะ ค่ะ
ว่านอะไร
พญาเต่า
ว่านพญาเต่าเพื่อนกี่บาทไหมคะ
อันนี้450
450 บาทนะครับลำต้นเขาสวยงามมากเพื่อนๆมันเป็นแบบ
สวยงามมากค่ะ
เป็นสีเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ใช่ใช่450
มีอยู่หนึ่งกระถาง
หนึ่งกระถางนะคะ
โอ้แปลกมากเลย
สวยสวยค่ะสวยจริง
สวยจริงใบเขาก็จะสวยเนี่ย
ค่ะ เปลี่ยนกระถางให้เขาน่ารักน่ารักนะคะ
นี่ครับเพื่อนๆ
ค่ะอันนี้ที่สวนนะเขาเอาห้อยเพราะว่ามันไม่มีพื้นที่วางเขาก็เลยต้องห้อยไว้อย่างนี้
อ๋อ ที่สวนเขา
ค่ะ เขา
ไม่มี
ไม่ได้ขายให้เราด้วยนะเขาแบบอ่ะโอเคปล่อยไปให้หนึ่งต้น
เขามีกี่ต้นครับ
เขาก็มีประมาณไม่ถึง10ต้นอ่ะ
อ๋อ
เขาก็เลยแบ่งให้เรามา
สวยงามครับเพื่อนๆต้นนี้
ค่ะ เต่า450 สวยแข็งแรงค่ะ
ใครที่ FC สายว่าน
ค่ะ
ต้นเนี้ยต้องแย่งกันซื้อแน่นอนเลย
เนาะ จะได้อ่ะมีมันเขาให้มาแค่ต้นเดียว
มีหนึ่งกระถางนะครับ
ค่ะใช่
แม่ค้าไม่ต้องเก็บไว้หรอกขายให้ FC นะครับ
ไม่ต้องเก็บไว้ให้ FC ไป
ให้ FC ไปเลยครับ
ให้ FC สวยนะแข็งแรงด้วยค่ะ
เดี๋ยวเราค่อยไปหา ไอ้แปลกๆมาขาย
ใช่ใช่
มา
อ่ะอันนี้ก็ไม่แปลกหรอกคุ้นหน้าคุ้นตา
ตัวนี้ก็ถือว่าขายดี
น้องแก้ว <laughs> ค่ะขายดีตลอด
ขายดีตลอดนะครับเพื่อนๆ แก้วตัวผู้นะครับแก้วสารพัดนึกตัวผู้
แก้วผู้ค่ะ280
280 บาทครับ
ค่ะ 280ว่างอยู่3กระถางนะคะ
นี่ครับ วางอยู่3กระถาง
จะเอาไปเปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะสวยๆอย่างนี้นะคะใหญ่มากนี่ดูสวย80 บาทใช่ค่ะ 280ตัวผู้เนาะแล้วก็อันนี้
นี่ครับ 280 บาทนะครับ ตัวผู้นะครับ แก้วพาราซอน
เหลืออยู่2ต้นเอง
แก้วพาราซอน
อ่ะ
2กระถางครับเพื่อนๆ
ใช่ใช่อ่ะอันนี้แม่ค้า อ่ะให้ในราคา250อ่ะ
แก้วพาราซอน250 บาทนะครับ
250 บาทเอาไป
มี2 กระถาง
ใช่ค่ะมันมีแค่นี้ละ
นี่ครับเพื่อนๆแก้วพาราซอน
250นะน่ารักค่ะ แก้วพาราซอนนะคะ250
250 บาทนะครับ
อ่ะ ขาใบตอง
คลานี่สวยงามมากเลย
เมื่อวาน
คลาใบตอง
ค่ะ แม่ค้าเอาไปขายต่อรับไปขายต่อเมื่อวานน้องเขาแจ้งมาวันนั้นจ้างน้องขายเมื่อวานน้องบอกว่าลูกค้าจากช่องนี่แหละเอารับไปขายต่อ
อ๋อลูกค้า
จากช่องมือใหม่
ดูจากช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนมาซื้อที่ร้าน
เป็นแม่ค้าเนาะ
แกอยู่สุรินทร์เหรอครับ
อันนี้อยู่ในเมืองบุรีรัมย์
อ๋อในบุรีรัมย์นะครับ
ค่ะแต่ว่าอีกเขาจะขายอีกโซนหนึ่ง
อ๋ออีกโซนหนึ่ง
ค่ะอีกโซนหนึ่ง
กี่บาท
280
คลาใบตอง280 บาทนะครับมันมีความสวยงามเนาะไหมคะเนาะ
สวย
ใบเขานะครับเพื่อน
ใบอ่ะใบสวย
ๆมันสวยงามจริงนั่นเพื่อนๆนี่ครับ
มาก
280
สวยเป็นกระถางใหญ่ๆใช่ใช่ค่ะ
280 ใช่ไหมคะ 280 บาทนะครับ
มันจะแตกออกมาข้างๆเยอะนะ
อ๋อนี่
พวกค้าค่ะพวกค้าเนาะ
อู้ลำต้นเขาเยอะมากเลย
ค่ะค่ะใช่ใช่
นี่ครับ เนาะไหมคะเนาะ
ใช่ค่ะ เปลี่ยนกระถางนี่ยิ่งแตกเร็วสวยด้วย
เปลี่ยนกระถางเขาก็จะยิ่งใหญ่ขึ้น
ค่ะยิ่งใหญ่ขึ้นเต็มกระถางเลยนะคะ
แม่ค้านี่อะไรเนี่ย
อันนี้ใบบุญ
มา
อันนี้มันน้องมันตีลังกา <laughs> พายุเข้าอันนั้นคว่ำลงมา
ใบบุญเพื่อนๆ
ใช่ใบบุญ
ใบเขาสวยงามมากเลย
ค่ะใบบุญค่ะ อันนี้แม่ค้าให้350รวมส่งเนาะ
กี่บาทไหมคะ ใบบุญ350 บาท
ค่ะแต่ไม่ได้เป็นไรนะที่บันคว่ำอ่ะ ไม่ได้เป็นอะไรเนาะ
แต่ต้นเขาสวยนะเพื่อนๆใบบุญ350 บาทส่งฟรี
อันนี้ต้นนี้ส่งฟรีให้นะคะจ้ะ
ส่งฟรีนะครับ ตัวนี้ส่งฟรีให้
ส่งฟรีให้เนาะค่ะ ฝั่งนี้
มา เชลนี้ก็เป็นมาใหม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะใหม่ รอบที่แล้วหมดไป
ไอ้แบบนี้แหละครับ
ใช่
ทำไมเอามาอันเดียววันนี้
มันได้มาแค่นี้น่ะ
อ๋อในสวนมีแค่นี้
ใช่มีแค่นี้หมดแล้วก็ไปเอามาเพิ่มมันหมดก่อนเรา <laughs> มันหมดก่อนเราคนอื่นน่าจะเอาไปแล้ว
ในสวนก็มีน้อยจังเนาะแม่ค้าเนาะ ชื่ออะไรแม่ค้า
บิกุเนียลายจุด
บิกุเนียลายจุดเพื่อนๆนี่
ค่ะ จะมีอีกชื่อหนึ่งชื่อภาษาอังกฤษแม่ค้าก็จำไม่ได้
เหมือนไอ้ตุ๊กแกเลยเพื่อน
อันนี้ใบยอดใหม่ของเขาสวยมากอ่ะพี่ดูเนาะน่ารักอ่ะเก๋ๆ
มันเป็นจุดๆนะเพื่อนๆ
น่ารักมากเก๋ๆแมน
เก๋ไก๋สไลเดอร์เพื่อนๆนี่
<laughs> ค่ะ
ไอ้ มันสวยตรงไอ้จุดนะเพื่อนๆนี่
ค่ะลายจุด ค่ะ
แม่ค้าได้มาหนึ่งกระถางครับเพื่อนๆมาค่ะ
200
200 บาทนะครับ
200
บิกุเนียลายจุด200 บาท กวักพระพรหมป่า
บอกว่าพรมป่าใช่ไหม
กวักพระพรหมป่า
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
20 บาท
เอาไว้แถมให้ลูกค้าดีกว่า
มีกี่กระถาง
2ถ้าใคร
สุ่มแถมไปเนาะ
ถ้ายอดถึง 1,000 ก็ให้ไปก่อนเลยเนาะ
นี่ครับถ้าใครซื้อครบ 1,000
ค่ะแถมให้
จะแถมให้1กระถาง
ค่ะเป็นกระถางเนาะ
นะครับ
เดี๋ยว
กวักพระพรหมป่านะครับ
ใช่เดี๋ยวลูกค้าแถมด้วยเดี๋ยวแม่ค้าหาแถมให้เนาะ ค่ะนี่อะไรอ่ะอันนี้
มา
วาสนาสีทองชมได้ค่ะ
วาสนาสีทองนะครับ
วาสนาสีทองนะคะ
ตัวนี้กี่บาทครับ
150
150 บาทนะครับ
ค่ะมี3ต้น3 กระถาง
มันเป็นสีทองเหรือไหมคะ
ยอดเขาจะสีทอง
อ๋อนี่เพื่อนๆวาสนายอดทอง
วาสนายอดทอง ค่ะ50
150 บาทนะครับวันนี้พ่อค้าไปไหน
อันนี้ไปทำงานค่ะ
ไม่
ทำงาน
พ่อค้าไปทำงาน มา
หลายอาชีพ <laughs> อันนี้เงินหมุน
ทำหลายอาชีพนะครับ
ค่ะ
วาสนาเงินหมุน
เงินหมุน
หมุนหน่อย
หมุน
หมุนตัวแม่ค้านะครับ
อ๋ออันนี้ค่ะ
นี่ครับ
ค่ะ
มันเป็นเกลียวเนาะแม่ค้ากี่บาทไหมคะเป็นไม้มงคลเนาะแบบนี้เนาะ
ค่ะเดี๋ยว 150
ใช่ไหม
ใช่ค่ะไม้มงคลเนาะวาสนา
วาสนาเงินหมุน
150 บาท
110 บาทนะครับ
มีอยู่4กระถาง
มีอยู่4กระถางนะครับ
9ชั้นวาสนาโชค9ชั้น
วาสนาอะไรนะ
โชค9ชั้น
โชคเก้าชั้น
ค่ะ
กี่บาท
อันนี้200ค่ะ
200 บาทนะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
วาสนาโชคเก้าชั้น200 บาท
เนาะอันนี้วาสนาอินโด
โอ้วาสนาเยอะจัง อันนี้วาสนาอะไรนะ
อินโด
วาสนาอินโดเพื่อนๆ
200ค่ะ
200 บาท
ใช่
วาสนาอินโด200 บาท
เนาะ
หมดยังวาสนา
หมดแล้วค่ะ วาสนาอินโด
แล้วก็เบเบิลมาร์ก
อันนี้250
250 บาทเบเบิลมาร์กด่างเหลือง
ค่ะ ด่างเนาะค่ะ แล้วก็มีกระถางใหญ่ กระถางใหญ่ 450 บาท
กระถางใหญ่กี่บาท กระถางเล็ก210
450
กระถางใหญ่450
กระถางเล็ก25
กระถางเล็ก210 บาทกระถางใหญ่
ค่ะ 450
450 บาทนะครับนี่ครับ
เนาะมี3กระถาง
สวยเนาะไหมคะเนาะ
ใช่สวยนะ ฟอร์มกอเยอะๆ
จริงนะครับ
ค่ะ
เอาไป ให้มันเป็นกองๆนี้เนาะสวยเนาะไหมคะเนาะ
ใช่ใช่สวยค่ะ ปึ๊บอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ต้นนี้
เดี๋ยวแม่ค้าหาชื่อก่อน ทัน อะไรนะ ไทยสไลด์ไทยสไลด์วะซ่าไทยสไลด์
ซัน ไพซันไล
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ค่ะน่าจะนี่แหละ
ๆนี่ความสวยงามของเขานะเพื่อนๆ
ค่ะ
ใบเนาะอยู่ที่ใบเอกลักษณ์เนาะไหมคะเนาะ
ใช่ใช่
กี่บาทไหมคะ
อันนี้แม่ค้าให้300
300 บาทนะครับเพื่อน
อันนี้ทำหลักให้เขาอ่ะดูดิ
ๆนี่ 300 บาทมีอยู่กระถางเดียว
อันนี้ทำให้ ค่ะ มีกระถางเล็กด้วย100
สวยงามมาก ไหนอยู่ไหมครับ
กระถางเล็กมีแม่ค้าเพิ่งได้มาเนี่ย
อันนี้300ในดูอันเล็กมันจะเล็กขนาดไหน อ๋อนี่ อันเล็กกี่บาท
100 บาท
โอ้100 บาทเพื่อนๆ
จ้ะนี่อย่างนี้เนาะ
อ่ะใครงบน้อย100 บาท
ค่ะเลี้ยงเอาเนาะเอาไปเลี้ยงนะคะ
เลี้ยงเอา นี่100ละขายง่ายเนาะไหมคะเนาะ
100
100 บาทนะครับ
มีอยู่ 4-5กระถาง
มีอยู่ 4-5 กระถางนะครับ
แล้วก็แพนด้า
แพนด้ากี่บาท
250
แพนด้า210 บาทนะครับ
ค่ะซื้อแพนด้าแถมโมจิโต้1ต้น
ซื้อแพนด้าแถมโมจิโต้1ต้น
ใช่
โมจิโต้1 ต้นนะเพื่อนๆ
โมจิโต้1 ต้นเนาะ ซื้อแพนด้าแถมโมจิโต้1ต้น
แพนด้า210 บาทซื้อแพนด้าแถมโมจิโต้1ต้นนะครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ราคาทักมาเนาะ
นี่ครับ ถักมานะครับ
โมจิโต้สวยนะ
ไหนต้นที่แถม
นี่อยู่นี่โมจิโต้
ไหมครับ
ค่ะคัดมาให้ไม่ได้ว่าขี้เหร่นะคะเนี่ย
อ๋อนี่
นี
ไอ้ต้น่แถม
อยากได้ต้นแถมค่ะ
แล้วถ้าเขาซื้ออันเนี้ยจะแถมแพนด้าให้ไหม
แพนด้า ซื้อแพนด้าแถมโมจิโต้
ซื้อแพนด้าแถมโมจิโต้นะเพื่อนๆอันเนี้ยปกติกี่บาท
ใช่ค่ะ อันนี้120เนี่ย 120ค่ะแถมให้เราแถมให้ค่ะ
120 บาทครับ เดี๋ยวลูกค้าเลือกดูก่อนนะครับ
ค่ะชมได้นะคะพี่ค่ะ
เดี๋ยวเลือกชมก่อนนะครับลูกค้าเข้ามานะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ นั่นแหละเนี่ยแถมให้
แถมให้ แพนด้ามีกี่กระถางของแม่ค้า
เพราะว่าแพนด้ามีสองกระถางอ่ะ เนาะแต่มันมี
แพนด้ามี สองกระถาง
สี่กระถางเดี๋ยวแม่ค้าจะเลือกอันไหนที่จะพอสมก็ได้เนาะ
อ๋อนะครับผม นี่มีแจกแถมนะครับช่วงนี้แม่ค้าใจดีมาก
แจกแถมปึ๊บ
นะครับ
อ่ะเมื่อกี้
มาฝั่งนี้ยังไม่หมด
อันนี้เราไปหมดหรือยังยังเนาะเอาเริ่มจากนี้
ยัง
นี่อะไรอ่ะก้ามกุ้งเขียวธรรมดา
ก้ามกุ้งเขียวครับ
ลูกค้าสวยๆเนาะ ค่ะ ค่ะอันนี้ก้ามกุ้งเขียว
ก้ามกุ้งเขียวนะครับ
ค่ะ250
210 บาทครับ
ค่ะ250 บาท
ก้ามกุ้งเขียว210 บาทนะครับ
ค่ะ
ก้ามกุ้งก็สวยเนาะแม่ค้าเนาะ
ค่ะสวยสวย
สวยจริง
ค่ะ
นะครับ
ไม่ต้องด่างก็ได้เนาะเขียว
ไม่เพราะว่าสีเขียวๆก็สวยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็ได้มาเพิ่มเนาะ
เพราะใบเขาเป็นเอกลักษณ์ของเขา
ก้ามกุ้งขน
ว่าตัวขน สวยกว่าอีกนี่ครับเพื่อนๆตัวนี้กี่บาทไหมคะ
390
นี่มันนี่เนี่ยตรงนี้เนาะแม่ค้าเนาะ
น่ารักรอบที่แล้วหมดไปไหมคะได้มาอีกแค่ต้นเดียว
โอ้ยตัวนี้สวยจริง ได้มาต้นเดียวอีกแล้ว
หาไม่ได้แล้วอ่ะ
โอ้ในสวนทำไมมีน้อยอย่างเนาะแม่ค้า
ใช่ใช่ค่ะ
กี่บาท
อันนี้390
ตัวนี้สวยจริงเพื่อนๆ 390 บาท
ค่ะสวย 390
ฟอร์มสวยมากเลย
ค่ะเนาะ
390 บาทนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นพี่โลหลังแดง
โอ้ยตัวเนี้ยสวย
พี่โล หลังแดง หลังไปเขาจะแดงเนาะ
เพื่อนๆฟีโลหลังแดงเพิ่งเคยเห็น
พี่โลหลังแดง ค่ะ
โอ้ยตัวนี้แปลกมากเนาะไหมคะ
ค่ะ กุหลาบร้อยเดียวนะคะ <laughs> ค่ะ พี่โลหลังแดง
ฟีโลหลังแดงกี่บาท
หลังแดงนี้350
310 บาทนะครับ
ค่ะมีสองกระถางนะคะ
มีสองกระถางนะครับ
มีสองกระถางเนาะพี่โลหลังแดง
ไอ้ตัวนี้แปลกมาก แปลกไอ้ตรงสีแดงๆเนาะไหมคะ
อันนี้ ก่อนนะอันนี้ชื่ออะไรอ่ะ อ๋อนี่ก็หลังแดงหลังแดงเหมือนกัน
มีกี่กระถางไหมคะ
สองค่ะ
สองอันนี้ก็หลังแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
ฟิโลหลังแดง
ค่ะ 350
350 บาทนะครับ
ค่ะใช่ แล้วก็ นี่อะไรอ่ะ ปึ๊บ
ไอ้ต้นนี้ ส่งได้ไหมแม่ค้า
โกลเด้นดากอน ได้
โกลเด้นดราก้อน
ค่ะใหญ่ๆเลย
มังกรครับเพื่อนๆโกลเด้นดราก้อน กี่บาท
390
ต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆ
ใหญ่มาก
390
390 บาท
ต้นใหญ่จริง สวยงามมากครับ
ใหญ่มากเลย สวย
นี่ครับ
ส่งได้นะคะนี่ส่งได้
อ๋อต้นนี้ส่งได้
ส่งได้ส่งได้ค่ะ
แม่ค้าเคยส่งแล้วไอ้แบบใหญ่ๆอย่างนี้เนาะ
ส่งได้ส่งได้อะไรใหญ่กว่านี้ก็ส่งมาแล้ว
นี่นะครับ
ปลอดภัย
พยายามเลือกซื้อไอ้ต้นใหญ่ๆให้แม่ค้าแพ็คยากๆหน่อยครับ
แพ็คยากนะ แพ็คทุกวันถึงตี 2ทุกคืน
นี่นะครับ
ค่ะ
ต้นนั่นแหละครับแม่ค้าชื่ออะไร
หูช้างใบหยัก
หูช้างใบหยัก
ค่ะ
ตัวนี้ก็ใหญ่อีก
ใหญ่
ฟอร์มมันสวยเนาะแม่ค้า
ค่ะสวยมาก
นี่ครับเพื่อนๆหูช้างใบหยักกี่บาท
390
390 บาทนะครับ ฟอร์มใหญ่มาก นี่ครับ นี่หลอดไม้กำลังออกมา นี่กำลังกำเนิด
สวยเนาะถูกด้วยไม่ได้แพงนะคะกว่าจะเลี้ยงได้ถึงขนาดนี้เนาะ
นี่ครับเพื่อนๆแต่นี่ฟอร์มสวยเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ค่ะ
ใบ มันแยกกันเนาะ
แยก
มันกระจายกันนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ
ใช่ ค่ะ
ไป
บางต้นไม่ได้ติดราคาไว้พี่ถามดูได้นะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
อันนี้พิงค์ปานามา
ใช่ค่ะ500ค่ะพี่มีหลายแบบค่ะ
ราคายังไม่ตกเลย
เมื่อก่อน900ตอนนี้ลงมาแล้วค่ะค่ะ
แล้วไอ้นี่ราคาตะไบ
เอาไป300
มา
ลดได้ลดได้ สวยๆพี่อันนี้อะไรนะ กำกุงมิ้น
ก้ามกุ้งมิ้น
ค่ะ มิ้นค่ะ
ก้ามกุ้งมิ้น
ค่ะ
กี่บาทไหมฮะ
อันนี้อยู่ที่690
690 บาทครับก้ามกุ้งมิ้น690 บาทนะครับ
ฟอร์มสวยมากไม่ได้ขี้เหร่นะคะสวยมากสวยจริงสวย
ถ้าสวยจริงเนาะไหมคะเนาะ มันใบมัน เหมือนแบบฟอร์มมันสวยเนาะไหมคะเนาะนี่ครับ
กำกุงมิ้นสวยมาก
ก้ามกุ้งมิ้นเพื่อนๆ
มีต้นเดียว
เท่าไหร่นะ
690
690 บาทนะครับ
690เนาะ อ่ะสวยๆนี่ อันนี้อะไรอ่ะ สวยมาก
ไอฟิโล
ก้านน้ำตาลมะ
เพื่อนๆฟิโล
กิโลก้านน้ำ
ก้านน้ำตาลเหรอครับ กี่บาท
350
350 บาทนะครับ
อันนี้300
ตัวนี้300มันเป็นก้านน้ำตาลเพื่อนๆ300อันนี้350นะครับ
ค่ะก้านน้ำตาล ค่ะ
ต่างกัน50 บาทเนาะ
ใช่ใช่ต่างกัน50เอา35ดีกว่าเนาะ
นี่ครับ
ก็สวยหมดแหละเนาะ
สวย มันแปลกนะครับเนาะใครที่
ค่ะแปลกค่ะ
แนวฟิโลนะเพื่อนๆ
แนวพิโลเนาะคะใครสะสมพิโลเนาะ นี่มิ้นไปแล้ว นี่อะไรเนาะอันนี้ หูช้างใบเรียว
หูช้างใบเลียว
กินใบหยักเนาะกินใบหยัก
ครับ หูช้างใบเลียวเพื่อนๆกี่บาทไหมคะ
ค่ะ อันนี้280
280 บาทหูช้างใบเลียว 280 บาทนะครับ
ค่ะใบเรียว 280กระถาง11นิ้ว
กระถาง11 นิ้วนะครับ
11 นิ้วเนาะ
280 บาทนะครับ
280 บาทนะคะมี2กระถางนะคะ
อ๋อมี2กระถางเพื่อนๆราคาเดียวกัน280
2 กระถางนะคะราคาเดียวกัน
บาทครับ
นี่ใบหยักเล็กอันนั้นต้นใหญ่อันนี้เล็ก
ต้นใหญ่กี่บาทนะเมื่อกี้
250
ต้นใหญ่210 บาท
อันนี้ใหญ่
ไอ
ใหญ่39
อ๋อใหญ่39
อันนี้250
เพื่อนๆเลือกเอาอันนี้ดีกว่าเนาะ แต่ใครอยากได้ต้นนี้ก็
ค่ะ250 บาท
210 บาทนะครับ
รึบ
สวยงามครับต้นนี้ มี
นี่
2ไซส์นะเพื่อนๆ แต่ตัวเนี้ยคือฟอร์มสวยเลย
ดาบเงิน
ดาบเงินฟิโลดาบเงินเพื่อนๆราคาเท่ากันใช่ไหมครับ
เอาไป 150 ค่ะเท่ากัน
ฟิโลดาบเงิน150 บาทนะครับ
50 บาทเนาะ
สวยงามนะเพื่อนๆ
ค่ะ
มันเป็นสีเงินเนาะแม่ค้าเนาะ
สีเงิน
150 บาทนะครับ
ที่ด่างเหลือง
อีพีด่างเหลือง อันนี้เป็นไม้มาใหม่หมดนะเพื่อนๆ180
นะ180
บาทนะครับ
ค่ะ180นะ
180 บาท อีพีด่างเหลือง180 บาทนะครับ
หมดหรือยังปึ๊บ
หมดยังครับ
นี่อะไรอ่ะอ๋ออันนี้เล็กอันนี้ต้นเล็ก อันนี้ต้นใหญ่อันนี้เล็กมีเล็กด้วยนะเล็กก็มี
อ๋อ ไว้ตัวเล็กนี่ก็สวย
จ้ะ
น่ารักดีเพื่อนๆกี่บาทครับ
Golden Dragon
โกลเด้นดราก้อนมังกรเพื่อนๆ
ใช่280
ไอ้ตัวเล็กนี่เงามากเลยใบเขา
เนาะ
280นี่ครับมันเงามากเลย
ใช่สวย
สวยงามเนาะ
ค่ะ
อ๋อดราก้อนตัวนี้ต้องมีคนเอาแน่นอนเลย
ใช่
ต้นเล็กนะครับ
ที่เราบอกเฟิร์นไปยังเมื่อกี้ไหมคะกำลังจัด
มาเฟิร์นนะครับ
เฟิร์นคิง
เฟิร์นคิงคอบรา
ค่ะ250
210 บาท
เฟิร์นหางปลา
เฟิร์นหางปลา
250
210 บาทนะครับ
ค่ะ นี่เอาไปตั้งอย่างนี้
สวยงามมากครับ
นะ
ใครที่มีพื้นที่น้อยเนาะไหมคะเนาะ
นี่นี่น่ารักเชียว
สวยงามจริงนะครับ
ค่ะสวยงามเนาะ
นี่ครับไอ้นี้รอแพ็คเนาะ
ไม่เรียบ ใช่ค่ะ
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นรอแพ็คนะครับเพื่อนๆ
มีไหมนิดนึง
มา
นี่อะไรอ่ะ
สยามมอน
สยามมอน
สยามมอนกี่บาท
200
200 บาทนะครับ
ใหญ่ๆเลยค่ะ 200นางคุ้ม150
200 บาทครับ นางคุ้ม150 บาทต้นใหญ่มาก
ค่ะ
นางคุ้ม150 บาท
โอ้มีโชคเก้าชั้นด้วย
มา
คะเข้าโครงการไหม
อ๋อหนูไม่มีค่ะ
โชคเก้าชั้น
หนูลดให้พี่ลดให้จาก38นั่นน่ะหนูให้
โชคเก้าชั้น
ก็ชั้นดำตอนนี้ก็ เขาหาโชคเก้าชั้นดำเยอะมาก
ใช่ครับผมตอนนี้โชคเก้าชั้นดำกำลังมาแรงอยู่นะครับ
ดำมาแรงมาก
เคาะใบ
ตอนนี้หนูไปดูที่สวน ราคาต้นเนี้ยส่งที่500
โชคเก้าชั้นดำใช่ไหมครับ
ใช่สวนนะส่ง500แต่อันนี้หนูได้มาครั้งก่อนหนูให้380
ตอนนี้ถ้าเป็นรอบหน้าน่าจะ500ขึ้นนะเพื่อนๆ
ใช่
แต่อันนี้
ค่ะแม่ค้าได้มารอบที่แล้ว
ได้มารอบที่แล้ว
มันไม่ได้ลงคลิปไง
ไม่ได้ลงคลิปกี่บาท
ค่ะอันนี้380
380 บาทนะครับนี่นะครับ สวยงามจริงนะไอ้สีดำ
สีดำ
ไอ้นั้นเขียวแล้วครับไหมฮะ
อันนี้มันเป็นด่างอย่างเงี้ย ค่ะ
โอ้ตัวนี้ด่างแน่นอนเลยเพราะใบมันพิการเพื่อนๆ
ด่างใช่ใช่
กี่บาทไหมคะ
อันนี้900
900 บาทนะครับ
ใช่ค่ะ 900ค่ะต้นที่หนึ่งอ่ะ 900นะด่างเนาะ
นี่ครับ ต้นที่หนึ่ง 900 บาทนะครับ
นี่อันนี้ก็900นะคะ
ต้นนี้ก็900นะครับ
อ่ะ นี่หนักมาก
อันนี้ก็900 บาทนะครับ
900
ดูตามรูปนะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ900สวย
900 บาทนะครับ
ใช่แต่ดำนี่
แต่ดำสวยเนาะ
ใช่เขาหาดำเยอะมากเลยอันนี้ก็ดำนะคะ
อันนี้ดำกี่บาท
อันนี้ดำ380อันนี้ก็ดำนะคะ380
380 บาท นี่ก็ดำ380 บาทครับ
เมื่อก่อนหน้าร้านอาจจะเป็นสีนี้นะ เลี้ยงมาเดือนเดียวดำเดี๋ยวพาดูที่หน้าร้าน
อ๋อมีใช่ไหมครับ
ใช่ต้นเบอเริ่มเลย
อ๋อนู่นๆเห็นแล้ว
ใช่ใช่
นี่นะครับ
นี่ นี่900นี่
อ๋ออยู่นี่
นี่
โอ้สวยงามมากเลย
มาก
นี่เพื่อนๆ
นี่
ไอ้ตัวนี้ขายเลยไหมคะกี่บาท
ขายไหมคะขายอยู่ที่2,500
2,500
ใช่
2,500 บาทนะครับเพื่อนๆ
บาทใช่ค่ะ พี่ดูใหญ่มากนี่นี่นี่
นี่ความเป็นสีดำของเขา
ปึ๊บ สวยนี่พี่ดู มันเนี่ย
มันเป็นชมพูด้วยดำชมพูเพื่อนๆ
ชมพูนะคะ ใช่ใช่ 2,500ไม่แพงเลย
โอ้ตัวนี้ต้องมีคนซื้อแน่นอนเลย
ใช่ใช่เนี่ยค่ะ
แพ็คได้ไหมเนี่ย
แพ็คได้ไม่ยากสำหรับแม่ค้า
ตัวนี้ 2,500 บาทเพื่อนๆมันมีแบบชมพูไอ้ตรงนี้
ใช่ทำได้แพ็คให้ได้ แพ็คจะไม่ให้มีรอยเลยนะคะลูกค้าค่ะ
นี่ เนาะแม่ค้าเนาะมันจะมี
ใช่ นี่
สวยงามจริง
สวยจริงไม่แพงนะคะ
โอ้สีดำเพื่อนๆอันนี้แม่ค้าเลี้ยงเองใช่ไหม
ใช่ดำเลยเนี่ยอันนี้ต้อง ใช่เลี้ยงประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยมันก็เนี่ยดำขึ้นมาเลยแล้วก็สีจะชัดมาก
กระดูกของเขาเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย
นะคะ
กระดูกของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำเลยเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่
จะเป็นแบบสามเหลี่ยมเพื่อนๆนี่ไอ้นี่เนาะ
จริงสวย
นี่ไอ้นี่เป็นสามเหลี่ยมเพื่อนๆ
ค่ะสวยมาก
สวยจริงตัวนี้สวยมากเลย
สวยมากนี่
2,500 บาทนะครับ
500 บาทใช่แล้วก็เอาไปใส่กระถางงามๆ
นี่นะครับ
ส้มเหลือเท่าไหร่แล้วคะ
จ้ะ ก้านส้ม
นี่ก็ อันไหนที่เรายังไม่ได้ บอกไปนะครับก็ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มานะนี่นะครับ เดี๋ยวให้แม่ค้าขายของก่อนนะครับ
มีโปรยนาเป็นกลุ่มสวยด้วย
อ๋อนี่แม่ค้านำมาจัดวางนะครับ ต้นนั้นกี่บาทไหมคะ
เท่ากัน
2,500
แมน
อันนี้
จ้ะนี่2,500
2,500 บาท
สวยเนาะอันนี้ลูกค้าบอกอยากได้ <laughs> ค่ะ
อยากได้ทุกต้นนะนี่
2,500 ยังได้ทุกต้นเลย
เอาเลยไหมครับ
เอาเลยไหมคะ
ซื้อไปใบหนึ่งก่อน
ซื้อไปใบหนึ่งก่อนค่ะ
โอ้ย
นี่ก็สวยเห็นไหมทรงคนละทรงแต่อันนี้ก็สวยฟอร์มก็สวยมาก
2,500 บาท
จ้ะมีดอกค่ะ
นี่ครับ
ที่สวยเนาะ นี่ยอดใหม่สวยจ้ะยกให้ ปึ๊บ
แล้วลัคกี้เหลือเท่าไหร่
นี่พี่มีตำหนิ โพเส้นโพเส้น
โอ้ส้มไม่ใช่ลัคกี้
2,500 บาทครับเพื่อนๆโชคกระชั้น ดำเนาะแต่มันมีความด่างนะครับเพื่อนๆดูตามรูปนะ
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวดำดำแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นเนี่ย
เดี๋ยวก็จะดำเหมือนแบบนั้นเพราะปลายใบเขาเริ่มดำแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะขอบใบเขาเริ่มดำแล้วดำดำนอแน่นอน
นี่นะครับสวยงามนะครับ
ปึ๊บ นี่ นะคะ สวย
ไลฟ์สดอยู่ใช่ไหมคะเนี่ย
นะ
หมดยัง
ก็มี
แม่ค้าหมดยัง
คิดว่าน่าจะครบแล้ว
เกลียดอะไรคะ
ครบแล้วเนาะ
ช่องอะไรคะลูกค้าถามว่าช่องไหนเขาอยากติดตามเปิด
อะไร ช่องอะไรคะ ช่องไหนคะเดี๋ยวเขา
อ๋อ
เสื้อเปิดเสื้อ
จะ เจออะไรอย่างเงี้ย
เจออะไรอย่างนี้นี่ค่ะมือใหม่ลุยสวน
มือใหม่ลุยสวนโอเคค่ะเดี๋ยวไปติดตาม
ครับผม อยู่บุรีรัมย์เหมือนกันครับ นะครับ เดี๋ยวเราก็ จะลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อย กดติดตามผมด้วยนะครับ นี่ครับอันไหนที่เราไม่ได้บอกชื่อที่เห็นในคลิปก็ โทรมาถามแม่ค้านะมีส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ต้นไม้มาใหม่มากนะครับมาวันนี้ก็ลงไป2คลิป ไม้มงคลแล้วก็ จะเป็นอโกนิมานะครับ กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ